แม่ดูครับกินที่นอนไลน์ครับเดี๋ยวผมจะลงไปกู้ปลากับแม่นะไม่รู้ว่าขี้เลนที่นี่จะลึกป่ะผมถอดรองเท้าเรียบร้อยแล้วก็เตรียมถก ขาเกงขึ้นครับอันนี้ใช่โตเลสาบปะถามแม่นี่ใช่ทะเลไหม
เอาเอาไม่ตะเลตะเลเอา อ๋อบึ้ง
บึงเหรออ๋อไม่ใช่
อ่างเป็นอ่าง
บึงบึงอะไร
ตะเลบะบะเปรเปรตรอบตะมุกเยอะเลย
อุ้ยปลาเยอะมากแม่เขาบอกไม่เยอะแต่ว่าปลาแม่แม่อย่าเพิ่งแม่ละเกิน
เอามาเอามันเต้น
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาย้ายย้ายมาดิ
อ๋อแม่มารับคือปลาแม่เยอะมากดาถือ
มารับมารับเข้ามารับ เขามารับอยู่
โอ้เฮ้ย ลืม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 โทรศัพท์ ดูแม่ดูแม่ดูแม่ไว้
ไหน
มาดูแม่ไว้ดูแม่มารับแม่มารับ
แม่เข้ามาแล้วแม่แม่เข้ามารับแล้วครับ นี่ครับ แม่
<laughs> คนบ้าอันแน่ทอคือคนบ้านะ
อ้าว
คนบ้าที่ชอบตกปลานั้น คนบ้าหาปลา
<laughs> เช้าวันหนึ่งมีคน
มีคน เดี๋ยวเตะโคมเลยนะวันนี้
<laughs> มีคนหาปลา
ไอ้ดาใกล้โดนแล้ว วันนี้เอามีคนหาปลานะเดี๋ยวไว้พระภูมิเจ้าที่ก่อน
มีลางสังหรณ์
ขออนุญาตลงไปหาปลาดูปลานะ
มีลางสังหรณ์
ว่าจะได้ปลาใหญ่
ไม่ใช่
แม่บอกได้ไม่เยอะเอาขึ้นมาเป็นพวงเลย
งานการไม่ทำเดินทายแต่ภาพ
ตั้งแต่ค่ำจนเช้า
จนหาย
ไม่เท่าไอ้ดาถ่ายสาวๆทุกวัน
ทุกวีวัน
เช้าวันหนึ่ง
เช้าวันหนึ่งมากูปลากับพี่อันแน่ก็ได้
ก็ได้ปลาแต่ดาดาพาเมียมา
อ้าว
ตัดไป มาเลยมาเลย
ไปแล้วครับอ้าวเล่นแค่นี้นะครับ
แม่เดินได้ โอเค
เดี๋ยวจบมาครับ
ลงมาแม่ ผมนั่งหัวเลยนะแม่นะ
เอาครับวันนี้ได้ความนะครับดาดาทัวร์กับพี่อันแนออนทัวร์
จัดไป
จัดไปสองพี่น้องเช่นเคยครับวันนี้มาอยู่ที่โตนเลสาบ
จัดไป ไปพัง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 มา
เมืองพัตตะบอง อ้าว เอาผักไปด้วยเดินไปด้วยใช่ปะ
เออพังมาพักได้เลยพักได้เลย
โอ้ ครับผม วันนี้ครับเป็นวันที่ สองแล้วครับที่มาเจอกับพี่อันแนออนทัวร์วันที่สองที่ดามาเจอเพิ่งกลับมาจากเสียมเรียบครับดูหน้าตาครับ แหม รอกว่าเดิมใช่ไหมเออ
กำลังงงว่ากำลังดูกล้องอยู่ว่ากล้องเปิดเปล่าไม่ใช่ดาวพูดพูดโอ้โหเปียกเลย โอ้แม่ขอบคุณมากโอ้โหแม่ได้ปลาเยอะว่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวดูปลาแม่ก่อน
ไตรมีมีอะไรบ้าง
แม่แม่ดูไตรไตรไตร
ปลาไตรครับอม ไตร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 ซอไตรกับเลี้ยงโอ้เดี๋ยวกลับไปเย็นนี้เดี๋ยวคอแม่ไปทำกับข้าวเลยเรา
โอ้โหนี่ขนาดได้น้อยนะ
รอดละ กินข้าวกับแม่เลย
ทำยากแต่ปลามันเล็กมากถ้าได้ตัวใหญ่ก็น่ากินนะ
ดูครับดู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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์มั่ง
ឲ្យគាត់ឡើងអង្គុយកដា ទូទៅ
นี่ปลาใหญ่เปล่า แม่ก็ว่าไงนั่งเลยอ่ะ
นี่ครับ
โอเคโอเคไหม
แฟนคลับทั้งหลายเห็นแล้วชื่นใจไหมคุ้มจริงๆครับนี่
เนี่ย
แน่แน่แน่คุ้มจริงๆเลยนี่
เนี่ยอ่าแค่ท่าเต็มที่เลย แม่ตีนเปื้อนเลยวะ
และแล้วก็ อ่ะให้พี่แน่เขาขึ้นขึ้นเรือไปก่อน
ตีนพี่เปื้อนแล้ววะดา
ปึ๊ดไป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 ไม่เป็นไร
โอ้โหเปียกไหม โอ้โห
ดีไม่พ้นอยู่แล้วตาตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้โหเปียกไหม
គួយមានជើងប្រឡាក់ថប់អស់ហើយនេះ
อ่ะล้างล้างได้โอ้ล้างให้โอ้
ขอบคุณครับแม่แม่ล้างเองแม่ไม่ล้างเองไม่ต้องมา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 แม่ผมเอง
ผัก ថប់ អស់ហើយ
ผมแม่เอง
លាងឲ្យកុំឲ្យប្រឡាក់ ថប់
แม่ผมทำเอง พอแล้วแม่แม่ขอบคุณครับขอบคุณโอ้แล้ว
กินกินนี่เด็ดครับเด็ด
ឲ្យ ប្រឡាក់ថប់
โอ้ขอบคุณครับแม่ แม่ขอบคุณครับอ๋อแม่
วาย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 
អង្គុយអង្គុយ កុំឲ្យ
โอเคนั่งนั่งนั่ง โอ้ย
อ้าว
โอ้ย
กระเป๋า นั่งดีๆดิอุ้ย
โอ้ย โอ้ย
អង្គុយអត់អីទេមុតជើងងាប់
เห็นเปล่าโอ้เห็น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 อยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้ย เสื้อเหลืองเปียกเลยเว้ยนะ
អង្គុយ អង្គុយទៅ ហ្នឹងហើយអង្គុយទៅហ្នឹងហើយ
นั่งนั่งนั่งเลยนั่งเลยนั่งดีๆเยอะเยอะ
ครับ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 
ครับนั่น
អ
เปียกหมดเลย
แหละ
ឺចាំង អឺ
ปาดโอ
อื้ ม อย่างนี้อย่างนี้จะมาหาปลา
เดี๋ยว
จับจับจับ
ยังไม่จะหาปลาเปียกหมดเลย
ไม่ได้ จะจะจับอาชีพเป็นหลักได้ป่ะเนี่ย
โอเคแม่แล้วแกขึ้นมาโอ้โหกระเป๋าเปียกเลยว่ะ
โชว์โชว์ก่อนไปไปจัดไป
มันมีอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีพาสปอร์ตปาด
อืมปลาโถ
ยังอยู่อยู่ไม่เป็นไรอันนี้กันน้ำอยู่
เอามาทำไมยังได้เก็บในโรงแรมก็ได้นะครับ
กลัวกลัวแกเอาไปพี่ไปซ่อนให้พี่กลับประเทศ
<laughs>
អូនឯង ឡើងដើមហើយចង់ ដើរលេង អ៊ំទៅ មើល
ได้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 ไม่เป็นไรไม่เปียกแม่กันน้ำได้อยู่
บาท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 จ้องเคยอมโรตรีตัวจีเตอเตอไง
ហ្នឹងហើយ នេះដើរដោះប៉ុណ្ណេះឯងដោះចាដើរអង្គុយក៏ដើរទូកមក
เลยตา บาทอมบาท
អង្គុយ អ៊ំ
อันนี้ ไอ้พี่แม่ใช้พี่นั่งนี่ป่ะแกขึ้นมานั่งหลังพี่ดีกว่า
นั่นแหละ อ่าโอเคโอเค
แม่เดี๋ยวผมนั่งเอง ไป
អត់អីអូនឯងអង្គុយកណ្ដាលនេះមក
อ่ะเดี๋ยวผมไปนั่งนั่นเองแม่
อ่ะถือถือถือกล้องให้ดาดาก่อน
มา นายขึ้นมามึงจะล้มเหมือนพี่นะหัวทิ่มเลยนะ ค่อยๆนะ
นี่นี่นี่เห็นไหมเมื่อก่อนทำอะไรกิน ก็มาช่วยกูปลาเขาเขามีลูกสาวอยู่นะ
แม่
แน่อีกแล้วดาดาเนี่ย
ทำไมได้มึงจะล้นกลางคลองก็วันนี้แหละ
<laughs>
អង្គុយឲ្យត្រង់ទូកអត់អីទេ
บาทอมอ๋อ
อันนี้บอกเลยคิดว่านะผมให้ค่าเหนื่อยแม่แน่นอนนะไม่ต้องกลัว บางคนดูเอ้ยมาถ่ายอะไรฮะบอกแม่แล้วว่าเดี๋ยวให้ค่าเหนื่อยนะ ค่าพามาเที่ยวชมแม่หาปลาเยอะมาก
มีมะม่วงด้วยแม่เอ้ย เอามาให้ซอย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 
ซอยแม่ด้วยดูดาดาซอยแม่
ครับผม
พายเรือไปหรือเปล่าดาดา
โอ้เมื่อก่อนทำอะไรกินครับ
เออทอดไข่ไปหรือยัง แม่นี่นี่คลองอะไรเราถามเนี่ยชื่อว่าอ่างอะไร
อ่างอ่างไอ้เกมไม่ใหญ่
បឹងអាកៃគេហៅបឹង
บังจะไกล
បឹងអា កៃ
มันจะใกล้
บังอาไกอ๋อโอเค เห็นไหมเต็มไหมเห็นไหม บอกแล้ว ดาเก่งมาก
มาดาถือนี่มา ทอยังแกทอยังอ่ะ ตอนนี้แกถือถือกล้องแล้วแม่แม่ขอเนี่ยนะ พี่ขอทำงานหน่อยอ่ะได้ดู คือคนที่ดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดต่อให้ดูว่าได้เห็นผมทำงานไปดูกระเป๋าเปียกเมื่อกี้หล่นน้ำ ดูผมจะขั้นไปนั่งใกล้ๆแม่นะ
ผมยังไม่ได้เชื่อ ฮัลโหลพี่หมีว่าไง ถึงถึงแล้วจะถึงแล้วนี่มันมาขึ้นเรือนั่งเล่นอ่าง
มามาไทย มานั่งเล่นเรือกับแม่ก่อน
อ่าดูเฉยๆนั่งเฉยๆก่อนนั่งเฉยๆก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ឲ្យគាត់ឲ្យគាត់អង្គុយហ្នឹងទៅ
อ่ะแม่เอาเลย
ตุกตุกตุกมวยเนี่ยโรตรีอมกับโรตรีในจิตนี่ไง
ดูแม่ไปนะครับ
เออ
ไม่แต่ที่มันพี่กำลังงงว่าคือแม่เขาไว้ทำอะไรจับอย่างนี้ใช่ไหม อ๋ออย่างนี้ไม่ดาวไหม
เอาแล้วแล้วกล้องนี่ไม่ไม่ปิดออทายอยู่ใช่ไหม
เอากล้องแกถ่ายคนเดียวไง
ไม่ใช่กล้องเนี่ยยังไม่ปิดจอเลยเดี๋ยวแบต
ปิดแล้ว
แบตหมดเนี่ยอืมเห็นอยู่นะเพ่
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
<laughs> เออเก่ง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  เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะเรียนแบบแล้ว
อันนี้หาปลา
ទឹកនេះជ្រៅលិចក្បាលបាត់ហើយ
ไอ้ยะ ตอนนี้ท่วมหัวนะ
ឲ្យគាត់ នៅ ស្ងៀមហើយយ៉ា
ได้เยอะนะเนี่ยนี่แม่บอกว่าได้น้อยอ่ะโอ้โหได้น้อยเขายังเยอะเลยอ่ะ
យ៉ាត់ត្រឡប់ទូ
นั่งดีๆนะเดี๋ยวเรือจะคว่ำนะ
ไม่เป็นไรโอ้โห
ตอนนี้ท่วมหัวอยู่นั่นแหละคอยนั่งเฉยๆดีๆ
พอดีโยกเว้ย
อย่าให้เรือคว่ำ หมดสิทธิ์เลยสองพี่น้อง
แม่น้ำลึกป่ะ
ลึกแม่เขาบอกว่าลึกท่วมหัวอยู่ โอ้ยแม่ใจดีครับผม ดูครับแน่ ได้หลายโลมั้งพี่เฮ้
เดี๋ยวแกแม่พี่เดี๋ยวพี่ให้ไปให้แกถ่าย เกิดเยอะมากเลยยังไม่หมดเลย
โอ้เยอะเยอะเยอะ
แม่บอกได้หน่อยได้ไงแม่พี่ยังงงแม่เลย
คุ้มครับวันนี้ที่เดินทางมาประมาณเกือบ สี่สิบโลห้าสิบโลครับผมก็คุ้ม ถือว่าระยะทางแค่นั้นมันไม่ได้อะไรมากมายแต่ว่า
มันไม่ดีอ่ะเออ
มันแค่ถนนไม่ดีครับผมลูก
มันไม่การลงมัน
จะบุกบุกป่าชายเลนมาเลยครับ แหมโอ้ยลมเย็นครับผมอยากอาบน้ำสิแล้วนี่
อ่าแม่เล่นน้ำได้ป่ะ
<laughs> จริงป่ะ
แม่แม่จอดกันโอ้โหมีปลาหมอไทยด้วยแม่ไม่ไม่ไรเดี๋ยวเขาจะเอง
เอาเอาเอา
មកតែ ទៅចុះ
แม่ว่าอะไรนะ
ปลาขยงนั่นระวัง
อ๋อรู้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 
เออเออจัดไปจัดไปกระดังไงเอามาได้เต้
เดี๋ยวแม่รู้ ที่บ้านหาปลาอยู่
เกิดในโรตรีนะเต้ก็
โอเคได้ แม่ตามสบายแม่
มืออาชีพครับผมอยู่นครปฐมเป็นคนหาปลา <laughs> โอ้ยพี่แน่เก่งครับ
จะเป็นสู้แกได้ไงอยู่พัตตบอลเป็นคนหาเมีย
<laughs>
โอ้ปลาเยอะไหม
ใครๆก็รู้ดังไปทั่ว ดังไปทั่วเว็บไซต์แล้วว่าพี่เป็นคนหาปลา
เดี๋ยวจะตักให้ดูเอานี่เยอะๆนะดูดิ แม่เขาว่าน้อยแม่เขาว่าน้อยนะเยอะมากเลย
นี่
ตาบอกว่าเนี่ยอย่างพี่เนี่ยบอกว่าเยอะเลย
เยอะใช่ไหม
บอกแม่นี่ว่านี่เยอะนะสำหรับพี่
อ๋อ เอามากับประทางเนี่ยเอาច្រើនហើយសម្រាប់គាត់គាត់ថារូបបានច្រើនទេប៉ុណ្ណាគាត់មិនដែលរូបបានច្រើនដូចប៉ុណ្ណឹងអឺดีนะโอ้เย็น
យកធ្វើនុយទៅដាក់យកតុំ
อ๋อ
យកទង
เขาเอาไปทำเหยื่อนะเนี่ย
หาทำเหยื่อเหรอ
ปลาเล็กๆก็ทำเหยื่อเอาไปดักปลาไหล
อ๋อเหรอ
แน่
ดักปลาไหลเหรอ
ปลาไหล
อืม
มะกะโลมันอมตวง
ទងមួយគីឡូ
ใช้อะไรดักอ่ะเบ็ดหรือว่าอะไร
មួយគីឡូ មួយម៉ឺនពីរពាន់
อ๋อ ร้อยยี่สิบบาทครับปลาไหล
ไม่คือใช้อะไรดักใช้รันดักหรือว่าใช้เบ็ด
ต่อโล ดักเลือนนะอม
ចាដាក់តុំ
ดักต้มใส่ต้ม
อ๋อใช้ตอมดัก
ครับผม
เอาแค่นี้พออยู่เยอะแล้วเนี่ย ไม่ใช่นี่น้อยนะเนี่ย อาดาเพชรแกดูมาตำบุ้งไข่มีเพียบเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกมาโชว์หน่อยนะ
เอาดูดูยกให้ดูยกให้ดู
อืมเดี๋ยวยกโชว์มา กล้องผมจับอยู่ โอ้ย
เนี่ยน้อยแม่เขาดู
นี่ครับนี่
นี่ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดครับตัก มาขึ้นมาจากเรือยังไม่หมดนะครับเนี่ย นี่ครับสิ่งที่เขาไปตัวไหนกินได้ก็กินทานได้ก็ทานเนาะพูดไม่สุภาพอีกแล้ว
ถูกแล้วกินไงมีมาทมาทานอะไรมันพี่พี่คนบ้านนอก
เอาถูกเลยนะ ล่ะครับอ่ะจัดไป
ដែល យកលក់បានមួយគីឡូមួយពាន់ប្រាំមួយរយ
อ๋อ
แม่ว่าอะไร
แม่ยายเขาบอกว่าแม่เขาบอกว่าปลานี่ขายได้โลละสิบหกสิบเจ็ดบาทครับผมเขาเอาไปทำเหยื่อ
อ๋อนี่สิบหกสิบเจ็ดบาท
ส่วนที่ส่วนที่เขานั่นแหละเขาไม่ได้หาเขา
ตั้งกล้องให้ตรงเลยลูกพี่ลูกพี่คุยกับใครนะ
ชั่งกิโล
ดูกล้องให้ตรงเลยเออไหมปลาเยอะไหม
ครับผมแจม
โอ้หนักว่ะ
ហើយទៅរកដាំបាយហូប
โอ้สุดยอด
อ่าไปแล้วไปหาหุงข้าวทำกับข้าว
โอเคแม่เรียบร้อยจัดไปขอบคุณครับเลยไปทำกับข้าวดีกว่าแม่เอ้ยแม่แม่ไปดูตะข่ายดิแม่ไปดูข่ายดิแม่เก็บปลาหมดยัง
จัดไป โอเคครับอยู่อย่างนี้ก็มีความสุขครับอยู่กับพ่อแม่ก็อ๋อดูปลาดูปลาครับนี่มาแล้วมาแล้ว
แม่ดาถามแม่เก็บไข่ไข่นี่ปลามาออกหมดยัง
อ๋อนี่ไตรไตรโยไตรเจงปีมงอ่ะเนาะ
នៅទុកហ្នឹងចាំឲ្យតាម
อ้าว
ដាំបាយ
เดี๋ยวเก็บให้ตามามาแกะปลาออก
อ๋อปลาอยู่นี่เต็มเลยเหรอ
เนี่ยอยู่ในตะไคร่นี่แหละที่
โอ้ย
ครับผม ลงไหมลงลงไหม
เนี่ยเนี่ยพี่เห็นปลาอยู่นี่เต็มเลยอ่ะ
เราลงเอาไหม
แกลงแกลงได้ไหม
<laughs> ไม่กล้าลงกูจม
แกเอาไม้เขี่ยมาดิ มาพี่เขี่ยให้
เดี๋ยว
แม่แป๊บนึงนะ
เสียง
เฮ้ยไม้เขี่ยมาดิ
ไปละไปละโอ้จม ไปละนายนายกระเปียก
ไม่จม
นี่ครับดาดาลุยแล้วครับอืม นี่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 
อ่า
เดี๋ยวโชว์โชว์กัน
เฮ้ยใกล้มาพี่ช่วยมา
ដើរ ជាន់
โอ้โหเยอะนะน่ะดูดิ
ជើង
เยอะเต็มเลยครับเนี่ย
ดาดามาอันนั้นเก็บไม่หมดเลยแม่บอกมามานี่ดามานี่โอ้โห
มามา
แล้วแม่บอกว่า ไม่ได้ค่อยได้ปลา
โอ้โหนี่ขนาดนี้นะครับยังไม่ได้อีก
ดูดิดาดาชึงชึงชึงมาชึงมาโอ้โห
กลับไปพ่อพ่อแม่เอาไปไปไปตากแดดครับผม
ตอนนั้นพี่ถ่ายรูปเลยเว้ยเฮ้ยดูดิเออถือไว้ถือไว้เท่เลยนะ
เอาเลยเลยเลย
พี่ก็ว่าปลาเยอะนี่ว่าแม่บอกไม่ได้ปลาเมื่อกี้พี่เห็นนี่คือ
มีโอกาสว่างๆมาหาปลาแล้วนะ
แป๊บนึงนะ
ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ครับ
โอ้โหหันหันมาให้ตรงๆนี่มันไม่เห็นเลยอ่ะเออนั่นแหละ โอ้โหดังเท่ว่ะ เท่มากๆเลย
จริงอ่ะดังแน่ๆเลย
ไม่ดึงมาให้หมดดิมันคือ
มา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 
มัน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 ไม่รู้ว่ามันมีเห็นแค่แป๊บๆไง
มามามาเอาอีกเอาอีก
เออน่ะโอ้โห นั่นไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
โอ้เป็นกิโลเลยเนี่ยสิบโลยี่สิบโลเลย
โอ้
มามามาโชว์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 
เนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ใช่น้อยๆนะโอ้โหนั่นแค่แป๊บแม่บอกได้น้อยไงวะ
อย่างนี้ต้องให้แม่ตากแดดตากที่บ้านแน่
ดาดาแป๊บนึงแป๊บนึง
แก้มเบียร์ตอนเย็นครับอากาศเย็นๆครับนี่แจมเลยถอดกรอบครับ
พี่ถ่ายรูปหน่อยวะ แป๊บนึงนะ
แม่น้ำอีก อย่าทำตามผมนะไม่ดีครับเดี๋ยวจะ
โอ้ยดาเท่ว่ะ มาใกล้ๆดิมาวางบนนี้ดิปลาอะไรมั่ง
มามามา โอ้ยจบ
เป็นปลากระดีปลาหมอไทยแต่ผมตั้งเป็นปลาหมอเขมรอ่าตั้งมา ใครว่าน้อย
แล้วแล้วรู้เลยไงว่ามันพูดภาษาไหนได้เนี่ย
ก็มันอยู่ที่โตเลสาบไง
ล่ะครับ
ปลาสร้อย แม่เขาดูด้วยนะปลาตะกับ
ดูได้ดูได้เอา
ปลาซิวปลาขยง
เข้าหมดเลย ได้หมด
นู่นนะ เฮ้ยนี่ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อนไอ้ดาดูปลาเนื้ออ่อนดิ
คดีสร้อยไหน ล้างก่อน
ใช่ปะ แล้วแม่บอกไม่มีปลาป๊าดนี่ครับปลาเนื้ออ่อน
โดนแล้วครับเลือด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 มาโดนปลาขยงครับนี่นี่โดน
เออแสดงว่ามีเลือดชั่วออกมาแล้ว
เลือดจะดีแล้วงั้นโอเคจัดไป
แม่เก็บดูโหเยอะนะ แล้วในตะข่ายนี่มีปะ
สองเส้น เส้นสองเส้นนี่หว่าปีปีปีหุ่นละ
ពីកន្លះ
ปีกละ
ดาดาลองดูดิในนี้มีไม่ต้องรื้อนะดูเฉยๆว่ามีมีปะ โอ้เยอะมากเลย
หมดแล้ว
หมดแล้วนั่นแม่ครับปลดแล้วเหลือแค่นี้เองอ๋อปลดที่อยู่ในนั้นเนี่ย
แม่เขาปลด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 อยู่ นั่นแหละ
นี่ขนาดได้น้อยเขานะ
ដោះទេដាំបាយឲ្យញ៉ាំសិនហេវបាយហើយចាំទៅលេងទៀតដើរលេងទៀត
โอ้โหแม่ สุดยอดไปเที่ยวบ้านแม่ต่อแม่แล้วแม่ไปยังไง
จะเอาไอ้เต้านี่นี่
ទូលទៅ
โอ้ยปลานี่ไปใส่บนรถเครื่องเราก็ไปไม่ได้เครื่องมันตึกตักตึกตัก
ไม่แล้วแม่เขาไปยังไงอะ
ก็แบก ก็แบกไปเงี้ยเนี่ย
เฮ้ยพี่ช่วยเองมา
ไป
มาไปไปโอเคนะกินที่นอนแล้วกับดาด้าทัวร์นะก็เดี๋ยวไปกินข้าวบ้านแม่ดูแม่ว่าจะทำอะไรกินก็คงเป็นเมนูปลานะครับเดี๋ยวผมช่วยแม่เก็บของเก็บปลาไปนะครับนี่คือปลาที่ได้นะครับสุดยอดแล้วไปครับผม
โอ้ยปลาบัว
នោះឲ្យគាត់ ដើរទៅចំ បាទូក
บายบาย
ไปช่วยแม่ถือกันไป
บายเอา
ឲ្យគាត់ដើរមក។